บุญให้หาบ บาปให้หิ้ว หมายถึงการพยายามทำความดี สั่งสมบุญให้มากๆ และพยายามทำบาปให้น้อยที่สุด สวัสดีค่ะ วันพระเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 ได้แก่ วันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน แรม 8 ค่ำ เดือน 7 ปีฉลู วันพุธที่ 9 มิถุนายน แรม 14 ค่ำ เดือน 7 ปีฉลู วันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายน ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 8 ปีฉลู วันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 ปีฉลู ซึ่งเป็นวันพระวันสุดท้ายของเดือนนี้ค่ะ ตอนนี้เรามีโอกาสก็ควรจะทำบุญไว้ให้มาก อย่างที่เขาว่าบุญให้หาบ บาปให้หิ้ว เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตหรือในชาติต่อๆไป เราจะไปอย่างไร หรือเราจะอยู่อย่างไรในภพหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ